ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคอเดไปนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะเออ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
うちの子。
เย่ก็โอเคนะเราก็กลับมาดูตัวละครกันอีกแล้วเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวละครในอัปเดตเก่าเนาะอย่างอัปเดตของเจ้าอิจิโกะนั่นเองนะเพราะว่าสองคลิปล่าสุดเนี่ยเราได้ทำการดูอัปเดตใหม่ไปแล้วนะของไออัปเดตยามาโมโตะนั่นเองเนาะซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้าก็จะเป็นเจ้าฮาริเบลเนาะเขาเรียกว่าฮาริเบลแล้วกันเพราะจำชื่อเต็มๆไม่ได้นะเออหรือว่าในเกมชื่อว่าชิดควีนนั่นเองเนาะซึ่ง stat ที่เรามีเนี่ยก็คือเลเวลตันอยู่ที่สามสิบเนาะแล้วก็พี่แกมี category leader เนี่ยเป็นบวก damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ค่า Modify ก็เป็นหนึ่งร้อยทุกช่องเหมือนเดิมนะ เออ แล้วก็พี่แกเป็นตัวละครธาตุ blue เนาะ หรือว่าสีฟ้านั่นเองนะ แล้วก็พี่แกเป็นตัวละครตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็ไม่มี passive ติดตัวเนาะ ซึ่งเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ นะ สามารถหาได้จากตู้เขาเรียกว่าน่าจะตู้ล่าสุดแหละก็คือตู้ Dragon Heart นะ เออ นี่ก็จะเป็นตัวละครระดับ สี่จุดสี่สี่ห้า เนาะหรือว่าจะมาหาที่โซแบนเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะ ก็จะอยู่แทนเจ้า เออเขาเรียกว่าแทนเจ้าสตาร์กนั่นเองนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเกริ่นร่างต้นเนาะ ก็สำหรับร่างนี้ยังไม่มี cosmetic นะ ซึ่ง cosmetic ที่เราใส่อยู่เป็นของกิยูนั่นเองเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันเนาะว่าสำหรับเจ้าฮาริเบลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้าฮาริเบลเนี่ยหรือว่าทิดควีนเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าร่างนี้เราเคยดูไปแล้วนะ ตอนเขาเรียกว่าตอนที่ทำคลิปรวมตอนอัปเดตไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบเร็วๆนั่นเองนะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเราเคยดูไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันแบบเร็วๆเนาะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงแหละ เพราะว่า เออ เพราะว่าน่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะสำหรับโมเดลนะ เออซึ่งก็เป็นประมาณนี้นะ ซึ่งกูไม่รู้นะว่าไอฮาริเบลเนี่ยเป็นตัวดีหรือว่าตัวโกงเนาะ แต่ดูจากการที่มีกรามอย่างนี้แล้วน่าจะเป็นตัวโกงมั้ง แล้วแม่งมีเลขตรงนี้ด้วยนะ เออ คือกูก็ไม่รู้นะ เพราะว่ากูไม่เคยดูบลีดนะ เออ อย่างที่บอกไปเนาะ ซึ่งโดยรวมถือว่าโมเดลทำออกมาได้ ถือว่าดีอยู่เนาะ มีความเป็นสามมิติอยู่นะ ไม่ได้แบบสองมิติจ๋าๆนะ เออ เอาจริงนะปะ โมเดลแม่งดีกว่ายามาโตะอีก เออ ยามาโมโตะเดี๋ยเออก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับโมเดลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีกันเลยละกันนะ ก็โอเคเนาะสำหรับค่าวางขั้นต้นนะ ก็อยู่ที่พันห้านะ ก็เดี๋ยววางกันเลยละกัน ปุ๊บก็โอเคนะ พอวางขั้นแรกเนาะก็จะ damage อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ สามสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สาม วิเนาะวางขั้นแรกตีไปแบบครึ่งวงกลมนะ เออ ก็คือครึ่งวงกลมตรงนี้นะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็ไม่มี passive ติดตัวนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูท่าโจมตีหน่อยแล้วกันนะ ก็จะเป็นการใช้มีดฟันเฉยๆนะ เออ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า particle สวยดีนะ เป็นวิงวิง ปุ๊บ อีกทีดิ เออ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Sword Wave เนาะตีแบบลายนะ ก็จะบวก damage เป็น แปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีก ยี่สิบ นะ แล้วก็บวก เอส พี เอ ไปอีก สาม เนาะ ก็จะตีเป็น หก วินั่นเองเนาะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บ โอเค ตีเป็นแบบลายนะ ก็ยังไม่ตีแอร์เนาะ ไหนดูท่าดิ โห ติด stun สามอันด้วยไง ก็เป็นการสับ สับมีดนะ สับมีดลงพื้นเนาะ เมื่อกี้ฟันแบบเฉียงๆ คราวนี้เป็นการสับแทนนะ เออ ก็คือคล้ายๆท่าเดิมแหละ แต่เปลี่ยนจากการฟันเฉียงๆเงี้ย เป็นสับตรงไปข้างหน้านั่นเองนะ เออ ก็ประมาณนั้นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวอัพไปลั่น โอเค หมดแล้ว ท่ามีสองท่านะ ก็พออัพตันเนี่ย damage จะอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วิเนาะ อัพตันตีแบบลาย เอ โอ อี นะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็ไม่ได้มี passive ติดตัวอะไรทั้งนั้นนะ เออ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกัน ไปกันแบบเร็วๆเนาะ เพราะอย่างที่บอกไปนะ เพราะว่าเคยดูไปแล้วนะ เออ ปุ๊บ อ่า โมเลนยังไม่ติดหัว โอเค ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะ ส่วน เอส พี เอ ก็อยู่ที่เท่าเดิมนะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Harribel เนาะ เดี๋ยวไปดูร่าง Evo ของแม่งเลยละกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าหลังจากที่เราทำการ Evo เจ้า Harribel ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลของพี่แกก่อนเลยละกันเนาะ เออ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะ อย่างที่เห็นได้ชัดนะก็คือการแต่งตัวมันเปลี่ยนไปนะ เออ แล้วก็มันถอดกรามออกไปแล้วนะสำหรับร่างนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นอะไรไม่รู้อะติดแขนอยู่อะดาบปะ ไม่รู้อะ <laughs> กูไม่รู้ว่ากูไม่เคยดูบีดอะเออ มันน่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นดาบมั้ง เนี่ยตรงเนี้ยติดแขนอยู่นะ แล้วก็มีเหมือนเป็นหางด้วยนะไอ้ตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยคือกูก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ หรือว่าในเรื่องมันแข็งอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แข็งอย่างนี้กูว่ามันเป็นข้อด้อยของโมเดลเนาะ เออ นั่นแหละ โดยรวมโมเดลเป็นประมาณนี้แหละ เพราะว่ากูไม่เคยดูนะ เลยไม่รู้จะ present อะไรมันมากมายนะ เออ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะ ค่าวางก็อยู่ที่ สองพัน นะ ก็เดี๋ยววางไกลแล้วกัน โอเค แม่ง bug อีกแล้วเขาหาย โอเค ก็พอวางขั้นต้นเนาะ damage จะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วิเนาะ แล้วก็วางขั้นแรกตีเป็นแบบ circle นะ ค่อนข้างที่จะเล็กอยู่นะ เออ แล้วก็เป็นตัวตีแอร์นะ เพราะว่าเป็นตัวยืนเขานั่นเองเนาะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Less เอ ที เค เนาะ ก็คือ damage จะไม่คงที่นั่นเองนะ แล้วก็ยังใช้ชื่อเดิมเนาะ ไม่มีวงเล็บใหม่นะ เออ ไหนลองดูท่าโจมตีสิ ก็จะเป็นการแบบเฟี้ยงอะไรสักอย่างใส่มอนเนาะ เหมือนจะเป็นน้ำปะเออ เนี่ย เหมือนจะเป็นน้ำเนาะ พุ่งใส่มอนมั้ง ไม่รู้ว่ะ ไม่เคยดู <laughs> ก็ไม่รู้นะว่ามันใช้พลังอะไรนะ เออ ปึ๊บ เสกน้ำ แล้วก็เฟี้ยงใส่มอน เออ ประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Zero นะ ตีเป็นแบบลายนะ ก็จะบวก damage เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็บวกระยะไปหกนะ แล้วก็บวก เอส พี เอ ไปอีกสองเนาะ ก็จะตีเป็นหกวินั่นเองนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะ ก็เดี๋ยวอัพเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บ เป็นแบบลายอีกแล้ว Zero ฮะ อีกทีดิ อ๋อ ก็เหมือนเป็นคลื่นดาบแหละ แต่เป็นแบบ เป็นพุ่งขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เออ เนี่ย ก็คือฟันให้มันเป็นขีดก่อนนะ แล้วก็จะแบบมีออร่าพุ่งขึ้นมาใส่มอนเนาะ อีกทีดิ เออ เดี๋ยวดูมุมนี้ก็ได้ โอ๊ย ไม่ได้ติดอีก ดูใกล้ๆก็ได้อ่ะ สิง สิง สิงมอน โอ้ย เออ เข้าไป ปึ๊บ เป็นการฟันนะ แล้วก็จะมีเป็นคลื่นดาบพุ่งใส่มอนน่ะ เออ เอาง่ายๆเนาะ อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Aquatic Splash นะ ตีไปแบบลายเหมือนเดิมนะ ก็จะบวก damage เป็น สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีกหกนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ หกพัน เนาะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปึ๊บ โอ้ ตีไปแบบลายที่ใหญ่ขึ้นนะ เออ Aquatic Splash เดี๋ยวท่าดิ อืม ก็เป็นการสับลงนะ เออ ก็เป็นการสับลงอ่ะ เหมือนอิจิโกะมูเกสึในออสตา เออ ปึ๊บ เนี่ย ก็เป็นการสับปัตตภีนะ เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ฟันแบบเนี้ย ฟันในเฉียงงี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อน ฟันในเฉียงเงี้ย ปึ๊บ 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 ฟันในเฉียงงี้ คราวนี้ตีแบบเส้นตรงนะ เออ ท่าเปลี่ยนไม่เยอะนะ <laughs> ไอเดียท่าทำไม่ยากเลยนะ สำหรับเจ้าฮาริเบลนะ เออ เอาต่อแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ท่าหมดแล้วเนาะ ก็พออัพตันเนี่ย ฮาริเบลเนาะ damage จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ แล้วก็อัพตันตีไปแบบลาย เอ โอ อี ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เออ แล้วก็เป็นตัวตีแอร์นะ เพราะว่ายืนเขานั่นเองนะ แล้วก็มี passive ตัวเป็น Less เอ ที เค นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกัน ปึ๊บ อืม แล้ว buff น้องไอ ปึ๊บ เรา buff ติดหัว โอเค ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นั่นเองนะ ส่วน เอส พี เอ ก็อยู่ที่ หก วิเท่าเดิมเนาะ ก็นั่นแหละ เป็นประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้า Harribel เนาะ ร่าง Evo ด้วยนะ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Harribel เนาะ ส่วนตัวคิดว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่มันยังเฉยๆอยู่นะสำหรับ Material หรือว่า อาของที่มันต้องมาใช้ Evo นะ รู้สึกว่ามันจะธรรมดาไปหน่อยเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนไอตัวนี้ก็จะน่าจะมีใน เอ เอ ป่ะ ไอ Anime Adventure นะ เออ คือกูก็ไม่รู้นะว่าตัวนี้กับตัวนั้นอันไหนมันเก่งกว่ากันนะ เพราะว่ากูไม่ได้ดู เอ เอ มาเป็นชาติแล้วนะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่ากูไม่เล่น เอ เอ นะ เออ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Harribel เนาะ มีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์บอกด้วยละกันนะ ก็นั่นแหละไปแล้ว เออ บาย